สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม PMz Gamer นะครับ วันนี้แวะมาที่เกม Zone Four นะครับ ไม่ได้ทำคลิปนาน แล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ เกมนี้ตอนนี้ เพิ่งแวะกลับมานะครับ น้องแนะนำบอกว่าช่วงนี้เปิดไข่ มีของน่าลุ้นนะครับ ก็คือเป็น หัวไซเบอร์โคม เป็นผมนะครับ ผมไซเบอร์โคม ตอนนี้เห็นราคาบอกว่าเป็นหมื่นเลยมั้ย น่าจะใช่นะ แล้วก็มีฉายา มีหมวก หมวกนี้ประมาณพันหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณพันหนึ่งเป็นหมวกของสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน น่ารักเลย วันนี้จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งลองมาดูกันนะครับ ผมซื้อมาสองร้อยฟอง ตกแล้วประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ ตอนนี้ แซด เอ็ม ขายอยู่ M ประมาณ ยี่สิบแปด บาท M ยี่สิบแปด บาทก็ตก ห้าพัน กว่าบาท ประมาณ ห้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับ ลองมาดูกันว่าจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะครับ นานๆทำคลิปที ไป ผมว่าอย่างน้อยๆต้องมีแหละ สักอันหนึ่งนะ สามอันนี้ รองเท้าก็ได้ รองเท้าผมก็อยากได้นะ ผมว่ารองเท้าสวยดี เพราะว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยผมก็ใส่รองเท้าไก่ เอาไว้แต่งสวยเลยครับ แต่งสวยแต่งเท่เหมือนกันนะ ลองดู สองร้อยฟอง แต่เจ๊งหรือไม่เจ๊งลองดู ไป เปิดประเดิมก่อนเลย ใบแรก โอ้ ตอนนี้เขาปรับมาเป็นเปิดได้ทีละห้าสิบใบแล้วนะ จริงๆอะผมเลิกไปนานแล้ว ตอนนั้นนะยังไม่มีเปิดแบบว่าทีห้าสิบใบนะ ยังเปิดได้ทีละใบอยู่ ตอนนี้กลับมาก็มีเพิ่มนะ สงสัยจะปรับเรท ผมว่าเรทเกลือเยอะ เพราะว่าต้องเกลือ เพราะว่าเปิดได้ทีละเยอะๆ ใช่ไหม ลองดูสักห้าใบ แต่ถ้าหมดนี่ไม่มาเลยเนี่ย โอ้ ผมเหงานะ ผมว่า ลองสิบใบ ลองเรทสิบบ้าง มีแต่ของโยกนะ ผมว่าทรงไม่ค่อยดี ไม่มีทรง หรือมันต้องมีเพลงสักหน่อย ให้เพลงคอคอเผื่อจะเรียก ไปต่อ ทีละสิบเลย โอ้โห ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ ทีละสิบ เอ้ย หมวกมาก่อนละ หมวกมาก่อนละ อันละพันนะครับ แน่ๆ มีแน่อันละพัน ใช่เพราะว่าผมเอาสัตว์เลี้ยงมาไง ไปถามน้องน้องบอกขายพันหนึ่ง อย่างน้อยได้หมวกแล้ว ไม่ต้องซื้อ ไปต่อ เปิดทีละสิบนี่ผมว่า ไม่รู้ยังไงนะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ซื้อมาร้อยหนึ่งเหมือนกัน เปิดไปไม่ได้อะไรเลย เปิดทีละฟอง เปิดทีละห้าฟองไม่ได้ ลองเปิดทีละสิบ อย่างน้อยก็มีหมวก ก็น่าจะลั่นอยู่ เริ่มเมานะ เริ่มรั่ว ผมว่ารั่วจัด สล็อตสอง สล็อตสองไม่มีราคาแล้ว ทำไมผมเลิกไปน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้น่าจะไม่มีราคาแล้ว โอ้โห ผมว่าเกลือจัด เขาเปิดยังไงให้ได้ไซเบอร์โคมดี โอ้โหสล็อตสอง โอ้โห สรุปมาหมวกอันเดียว มาหมวกอันเดียว ผมว่าอย่างนี้ ยับ เพราะว่าซื้อไป สองร้อยประมาณห้าพันกว่า ห้าพันกว่าได้หมวกมาอันนี้ ยับ ยับจริงนะนี่ ตรงไม่มีเลย ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรละ มาลองเปิดดูนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมรักนะครับ แต่ตอนนี้ก็เลิกเล่นไปละ เลยเหตุผลหลายๆอย่าง <laughs> นะครับ รู้กัน ว่าเจอกันคลิปหน้าครับ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเพิ่ม หรือว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรในเกม Zone Four บอกได้นะครับ ผมเข้ามาทำให้ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ